ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันอังคารที่ 25 เดือนที่ 1 ในหัวข้อเรื่อง วัตถุแห่งพระพร จนเขาทั้งหลายต่างหามคนเจ็บป่วยออกไปที่ถนน โดยวางบนที่นอนและแคร่ เพื่อว่าเมื่อเปโตรเดินผ่านไป อย่างน้อยเงาของท่านจะได้ถูกพวกเขาบางคน กิจการบทที่ 5 ข้อที่ 15 เมื่อพระเจ้าอวยพรคุณ พระองค์อวยพรทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเงิน เสื้อผ้า ทรัพย์สิน และอื่นๆ สิ่งเหล่านั้นกลายเป็นสิ่งของและทอส่งพระพร จงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราอ่านว่าผ้าเช็ดหน้าและผ้ากันเปื้อนที่นำออกจากร่างกายของเปาโล รักษาคนป่วยได้อย่างไร พระเจ้าทรงทำอิทธิฤทธิ์ใหญ่หลวงด้วยมือของเปาโล จนเขานำผ้าเช็ดหน้ากับผ้ากันเปื้อนที่ถูกต้องตัวเปาโลไปวางไว้บนตัวของบรรดาคนเจ็บป่วย แล้วโรคก็หายและผีร้ายก็ออกจากเขา กิจการบทที่ 19 ข้อที่ 11 ถึง 12 ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าอยู่บนเสื้อผ้า เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นได้สัมผัสร่างกายของเปาโล สิ่งนี้เกิดขึ้นครั้งแรกกับพระเยซู ลูกาบทที่ 8 ข้อที่ 43 ถึง 48 บอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่มีปัญหาเรื่องเลือด ซึ่งผลักดันผ่านฝูงชนที่คับคั่ง เพื่อแตะชายฉลองพระองค์ และหายเป็นปกติในทันที พระเยซูตรัสว่าฤทธิ์อำนาจได้ออกไปจากพระองค์ นอกจากนี้ในลูกาบทที่ 6 ฝูงชนจำนวนมากจากทั่วแคว้นยูเดีย เยรูซาเล็ม และเมืองริมชายฝั่งทะเลของ ไทระและไซดอน มาฟังพระเยซู และได้รับการรักษาโรคจากพวกเขา รวมทั้งผู้ที่ทุกข์ทรมานจากวิญญาณชั่ว โดยพระวิญญาณลูกาเขียนไว้อย่างเฉพาะเจาะจงว่า และฝูงชนทั้งหมดต่างพยายามที่จะสัมผัสพระองค์ เพราะว่ามีฤทธิ์อำนาจแผ่ซ่านออกจากพระองค์ และรักษาพวกเขาทุกคนให้หาย ลูกาบทที่ 6 ข้อที่ 19 ฉบับ RSV นี่หมายความว่า พระพร วงเล็บฤทธิ์อำนาจแห่งการรักษา อยู่บนเสื้อผ้าของพระองค์และแจกจ่ายให้แก่ผู้อื่น ซึ่งส่งผลให้เกิดการรักษาอย่างอัศจรรย์ สิ่งนี้น่าทึ่งจริงๆ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่คุณควรดูแลสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่คุณอย่างดี เพราะว่าฤทธิ์อำนาจนั้นไหลผ่านสิ่งเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า รองเท้า เนคไท รถ เครื่องมือทำงาน ทุกสิ่งที่เชื่อมโยงกับคุณเป็นวัตถุแห่งพระพร สิ่งนี้มีฤทธิ์อำนาจที่จะดึงดูดมากขึ้น ถ้าคุณไม่ได้คิดแบบนี้มาก่อน จงเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณด้วยความคิดนี้ ทุกสิ่งที่เชื่อมโยงกับคุณ เชื่อมโยงกับอาณาจักร และได้รับพระพร เพราะว่าคุณอยู่ในพระคริสต์ เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ ชีวิตของคุณจะมีความหมายใหม่ทั้งหมด วิธีที่คุณคิด พูด และเดินท่ามกลางผู้อื่นจะเปลี่ยนไป ไม่เพียงเท่านั้น พระพรในชีวิตของคุณจะเติบโตอย่างต่อเนื่อง และมีผลกระทบต่อผู้อื่น ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ทุกสิ่งที่เชื่อมโยงกับฉัน เติบโตและทวีคูณ มีการเพิ่มพูนขึ้นอย่างมาก ไม่มีอะไรที่เล็ดลอดออกมาจากฉัน ที่สูญเสียคุณค่า เพราะว่าฉัน ประกอบไปด้วยพระวิญญาณอย่างต่อเนื่อง ฉันเป็นผู้แจกจ่ายความดีงามของพระองค์ พระผู้เป็นเจ้าสู่โลกของฉัน เป็นส่วนขยาย และการสำแดงแห่งพระคุณทับซ้อน ของพระองค์ แก่ทุกคนที่ฉันได้ติดต่อด้วย ในวันนี้ ในนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์